คุณหมอคะ คนไข้ส่งรูปมาให้ดูค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ ว่าคนไข้มีอาการเท้าบวมดำแบบนี้จะแนะนำให้ดื่มตัวไหนดีคะ
คือถ้าเท้าดำบวมแบบนี้สิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะก็คือเราต้องดูหัวนิ้วโป้เท้าเราลองสังเกตนะเท้าดำแบบนี้หัวนิ้วโป้เท้าปกติแล้วก็ปลายเท้าไม่มีอาการบวมแบบนี้เขาเรียกว่าผิวหนังอักเสบพอผิวหนังอักเสบแล้วเนี่ยเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันต่ำสิ่งสำคัญที่สุดน่ากลัวนะเหมือนกับคนใส่ถุงเท้าแต่สิ่งที่เราจะต้องดูอย่างที่อาจารย์บอกก็คือต้องดูหัวนิ้วโป้เท้าหัวนิ้วโป้เท้าปกติแต่มีปัญหาอย่างนี้นั่นก็คือหลอดเลือดดำผิดปกติอาการหลอดเลือดดำผิดปกติเนี่ยหรือเขาเรียกว่า ดี วี ที เขาเรียกว่า Deep Vein Thrombosis ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นกลุ่มเดียวกับโรคริดสีดวงทวารอันเนี้ยมันต้องอัดยาเต็มที่เลยอัดยาแผนปัจจุบันนะเต็มที่เลยนะแล้วก็ถ้าหลายคนไม่ดีขึ้นหรือภูมิคุ้มกันเนี่ยมันตกลงเนี่ยมันก็ยิ่งแย่หนักเพราะว่าเขาบอกคันด้วยอาจารย์พูดได้เลยว่าเราจะทำยังไงกับผู้ป่วยแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องเสริมระบบภูมิคุ้มกันเขาอันดับหนึ่งนะเสริมระบบภูมิคุ้มกันเขาให้ผิวหนังเขาเนี่ยมีการแข็งแรงต่อสู้กับเชื้อโรคหรือการติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็ลดอาการบวมเสริมภูมิคุ้มกันลดอาการบวมอาการแข็งและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าทำให้ blood circulation ของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นดังนั้นสาเหตุของโรคนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าสาเหตุของโรคนี้มันมาจากอ่ะดูดูดูตามหนังสือดูตามหนังสือมักจะเกิดขึ้นในวัยกลางคนและผู้สูงอายุมันเกิดในลักษณะของคือความดันของหลอดเลือดดำเนี่ยมันสูงนะพอความดันของหลอดเลือดดำมันสูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกนอกเส้นเลือดพอออกนอกเส้นเลือดก็จะเกิดภาวะเส้นเลือดขอดขาบวมและจะเกิดอื่นๆตามมาและที่สำคัญที่สุดเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันออกนอกเส้นเลือดต่อมามันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็กระจายโดยทั่วไปลักษณะเห็นไหมตรงตามตำราใกล้เคียงกันมันจะกลุ่มเดียวกันดังนั้นเนี่ยเขาถามอาจารย์มาว่า จะทำยังไงและจะดื่มตัวไหน อาจารย์บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง ดี วี ที หรือเกี่ยวข้องกับผิวหนังเปลี่ยนสีเนี่ยเราต้องจัดการระบบหลอดเลือดระบบการไหลเวียนของเลือดดังนั้นตำรับเอ็กซ์ตร้าเหมาะสมที่สุดแล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับกลุ่มตระกูลริดสีดวงทวารด้วยแต่เน้นมันไม่ใช่ยารักษาโรคแต่เป็นกลุ่มเดียวกันในการที่เราจะดูแลทั้งหมดแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันบวมต่างกันมากเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องพยุงนะคะแล้วก็ยกเท้าสูงอันนี้ไม่เป็นอีกกรณีหนึ่งดังนั้นนะคะความผิดปกติของร่างกายเราเราต้องช่างสังเกตบวมสมมาตรกันไหมบวมปวดบวมแดงร้อนแตกต่างกันไหมบวมกดบุ๋มไหมเดี๋ยวกดติดตามนะอาการบวมค้ำดำแบบนี้มันจะแตกต่างกันระหว่างเป็นหัวใจหรือเป็นไตกันแน่หรือเป็นโรค เอส แอล อี แล้วบวมหรือบวมจากการขาดโปรตีนกดติดตามไว้นะวันนี้เจาะลึกเรื่องอาการบวมเลยค่ะ